สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่อง
วันนี้ช่อง
ขุนแผนขุน
ขุนแผนขุนรวยแฟมิลี่ และวันนี้เราอยู่ที่อุทยาน คลองลานครับ
แห่ง เราอยู่อุทยานกันอีกแล้วนะครับ ที่คลองลานนะครับ
เรือคลองลาน
อยู่กำแพงเพชรนะครับ
เราจะไปของน้ำตกคลองน้ำไหลครับ
ใช่ครับ
ไปกัน
ไปกันครับ
<laughs> ยิ้มไปยิ้มไป ลมเย็นมาก ตอนนี้ถึงไหนกันแล้วคะ
ถึงคลองน้ำไหลครับ
ไหน
ฝาด้วย
โอ้
ถ้าเกิดลงไปเย็นหนาวสั่นตายได้เลย
อากาศเย็น
และนี่จุดกลางเต็นท์ของเราครับ
ตรงนี้
อันนี้ไม่ใช่เต็นท์เรานะครับเป็นเต็นท์เรา
คือ ที่วาดรูปของเราที่จะวาดรูปอันนี้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะถ่ายการเล่นน้ำตรงนู้น
อยากเล่นแล้วอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวจะถ่ายการเล่นน้ำนะครับ
อยากเล่นเลยอ่ะ
เป็นไงบ้าง ทำอะไรแผล
หั่น
หั่นอะไรครับ
ฮอทดอก
โอ้แล้วเมนูอะไรวันนี้ มองกล้องหน่อย
ไข่ดาว
อ่า
นี่คือน้ำตก
น้ำตกหมายเลข8นะครับ
น้ำตก คลอง น้ำไหล เป็นธรรมชาติหมายเลข8
แม่แล้วก็ตก เป็นไปนะ นี่ค่ะตรงเนี้ยคุณ แดด ไหนอ่ะ
ลงทะเลได้หรอ อันนี้ โดน โดน เล่นน้ำกัน เอาเล่นมา อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่ น้ำตกคลองน้ำไหลสูงเป็นจิ๋วนะ พอเรามาเล่นกัน
พลอ่ะเย็นไหมน้ำเย็นไหมครับ ไม่เย็นเหรอโอ้
มาเล่นน้ำมันหนาวมากเลยนะครับตรงนี้สวยมากเลยครับเฮ้ยแบงค์แข็ง
สนุกไหมสนุกไหมครับ
แช่น้ำแข็งก่อน
แค่
โอ๊ย
ก็เราใส่อีก
แข็งแล้ว คนแข็งมาแล้วอยู่ท่าเดิม ท่าเดิมท่าเดียว น้ำแข็งมาแล้ว คือเราเจออะไรนะ เสียงอะไรร้องเมื่อคืน อะ อะไรร้อง เก้งหรือกวาง มาอยู่บนเนี้ย ส่องไปตา เห็นตาเป็นคู่ๆเลย ใช่ไหม คุณแผน ปลาเยอะไหมครับ
เยอะมาก
เหรอ
มาเดี๋ยวเอากล้องลง
โอเค
ได้เปล่า
กล้องลงไม่ได้นะสิ
ต้องซื้อแบบต้องแบบที่ติดหัวที่มันกันน้ำได้แล้วไง
โอ้น้ำใสมากเลยค่ะ
ครั้งนึงก็มีปลาเยอะเลยอ่ะแต่จะดำให้ดู
อ๋อดูปลาดำดูปลาใช่ไหม
ให้ผมดำให้ดู
ปลาเยอะมาก
ว่ายลื่น เพื่อนดูตรงไหนปลาเยอะ
คุณพลลงไปเล่นแล้วหนึ่งรอบแล้วก็ทีนี้ขึ้นมาเพราะว่า เป็นยังไงคะ
เดี๋ยวดำให้ดูไหมเดี๋ยวดำให้ดู
เป็นไง
ให้ดูนะ
ครับ คือว่าตอนนี้เรากำลังเก็บเต็นท์แล้วค่ะ กำลังเก็บเต็นท์แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติแม่วงนะ เราตอนนี้เราอยู่ จุดชมวิวกิ่วจะ จุดพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราพามาดูนะคะไม่เดี๋ยวตอนเช้าอาจจะมาดูที่นี่ เดี๋ยวตอนเช้าอาจจะมาดู
ว่า
แต่เรา เดี๋ยวเราลงไปกันเลยค่ะ
ตอนเช้าเราอาจจะไปดูข้างบนก็ เราก็ถ้าเราดูตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปช่องเย็นกัน พรุ่งนี้มีไปเที่ยวอีกคือไป สอยพะไล ลงไปดิ
ค่อยๆเดินครับ
แกไม่มีอะไรไม่ได้
โอเค
โชว์หนึ่งสเต็ปเต้นโชว์หนึ่งรอบเอาเต้นโชว์ ร้องด้วย อันนี้มาจัดคอนเสิร์ตกันหรือเปล่าเนี่ย
แล้วอยากกระโดด
โอเคป่าย
เสร็จแล้วพี่แผนมามัมได้
มัมมัมมัม
ปิดแก๊สให้แม่เลย
มัมมัมทำไมเขาตามเราไปทุกที่เลย
หมุนทางไหน หมุนทางไหน
ขวา
เรียกไปสุดเลย
โอเค ทำอะไรอยู่ครับ
ใส่เกียร์ตัวนี้จะลงกระทะแล้ว กระทะเลยไหม
ได้เลยครับน้ำมันร้อนแล้วครับ กระทะร้อนแล้ว
เอาแล้ว
พอเก็บแล้วพอเริ่มเก็บ
อุ้ยทำไมมันติดเก็บ
เราก็มาทำอาหารเช้ากัน โอเค เดี๋ยวเร่งไฟให้หน่อย
ไม่สวยเลยอ่ะ
เอาแบบไหนรอก่อนลูก
เอาแบบนั้น
มันเอียงนิดนึง
ทำไมของมันไม่สวยเลยทำไมมันไม่ติดขอบ
เดี๋ยวครับ
มันไม่เต็มอ่ะ
ง่ายเต็มแล้ว พื้นที่มันเอียงมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็เต็มนะใจเย็น เชฟแผน ช่องเย็นนะคะวันนี้ ทำดีๆนะคะ
กี่บาทอะ
วันนี้ตื่นกันมาตั้งแต่ตี 5แต่ว่า มุมนี้ไม่ใช่มุมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่เมื่อวานนี้พระอาทิตย์ตกสวยมาก
เห็นไหม เห็นขีดตรงนั้นไหม
แต่ว่าเรามัวแต่ดู
ไม่เห็นขีดตรงนั้น
ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ถ่ายแต่ภาพนิ่งไว้
ไม่เห็นขีดตรงนั้นไหม
เห็นครับ
มันคือช่อง
โอเค
แล้วก็คือมันเย็น
อ้าว ไข่สุกยังอ่ะ
เลย ไข่ต้องพลิกเลย
โอ้ยไหลไหลไหล
พลิกเลย
เดี๋ยวแม่ทำให้ ให้หนูตัก
งอนแล้ว
โอเคนะ
โอเค งอนนะ ใช่ไหม ที่เรานอนเมื่อคืนคือช่องเย็น
ครับ
มาเมื่อคืน
อากาศเท่าไหร่คะเมื่อคืนนี้
บ้านเราใช่ไหมอากาศประมาณ16 17 องศา
พอแล้วเหรอ
นะครับหนาวมาก อยู่
มีอะไรบ้างเรา มาทำอะไรเราดูนกไหมมีนกไหม
มีนกด้วยครับ แล้วก็ถ้ามาช่วงหน้าฝนก็จะไม่มี ครุ่นแต่ถ้ามาช่วงหน้าแบบนี้หน้าหนาวหน้าร้อนก็จะมีครุ่น ก็เดี๋ยวจะไปสอยมาลายก็ เดี๋ยวไปเจอที่สอยมาลายได้แล้วก็ระหว่างทางว่าเจออะไรเดี๋ยวก็ถ่ายครับ